โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าปรับ DPI ยังไงนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็กด มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับครับ ก็เลื่อนมาจนสุด แล้วก็สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เปิดครับ แล้วก็เลื่อนมาครับ เลื่อนมาครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ มันจะเขียนว่าความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ก็มาปรับนะครับเป็น ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ มันก็จะได้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดออกเลยครับ รอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ